มาสู้กันเถอะ ชายชราเหลือบมองดูเขาก่อนจะกระแอมเบาๆเอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็เริ่มกันเลยโจโจฉันดูแล้วทักษะการต่อสู้ของเธอนั้นดีอยู่แล้วและพละกำลังของเธอก็เยอะมากอีกด้วยแต่ยังขาดประสบการณ์ในการต่อสู้นับจากวันนี้เป็นต้นไปเธอจะต้องเอาชนะทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้ได้คิดเสียว่าเป็นการออกกำลังกายก็แล้วกัน เป็นคำพูดที่ฟังดูง่ายมากแต่อย่าลืมว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างก็แข็งแกร่งกันทั้งนั้นซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ในทางกลับกันหากชนะตั้งแต่กระบวนท่าแรกแล้วมันจะมีความหมายอะไร ผู้ที่ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้นั้นจะต้องต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองเสมอเพื่อที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเองให้สูงขึ้น ได้ค่ะโจโจพยักหน้าอย่างตื่นเต้นก่อนจะกำหมัดเล็กๆเอาไว้แน่นพี่ชายหนูมาแล้ว หลังจากที่พูดจบเธอก็พุ่งตัวเข้าไปราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาดเล็ก โชคดีที่เสี่ยวเหวยเคยเห็นการโจมตีนี้มาก่อนแล้วในเมื่อวานนี้เขาจึงไม่คิดจะปะทะด้วยอีกพลางรีบเอียงตัวหลบก่อนจะเว้นระยะห่างจากเธอทันทีและเริ่มโจมตีหนูน้อยจากระยะไกลแทน และนี่คือจุดอ่อนของโจโจ ชายชราลูบเคราของเขาและค่อยจับตาอยู่อย่างระแวดระวังพลางขยิบตาส่งซิกให้กับคนอื่น ฮ่าฮ่า ทุกคนต่างก็เข้าใจในทันทีถ้าพวกเขาเผชิญหน้ากับโจโจเมื่อไรพวกเขาก็จะใช้วิธีการเดียวกันนี้เช่นกัน ตอนนี้พวกเขาจงใจที่จะโจมตีไปยังจุดอ่อนของโจโจ หนึ่งชั่วโมงต่อมาโจโจถึงกับต้องปาดเหงื่อบนหน้าผากของตัวเองพลางกระทืบเท้าอ้วนๆด้วยความโมโหก่อนจะหันไปฟ้องชายชราว่าคุณปู่พวกเขารังแกหนู เห็นว่าเธอขาสั้นก็เลยรุมรังแกเธออย่างนั้นหรือ ขาสั้นแล้วมันผิดตรงไหนจะมาโทษเธออย่างไร เมื่อได้ยินเช่นนั้นชายชราก็หัวเราะออกมาแต่เขากลับไม่ได้ตำหนิใครเลยเขามองไปที่โจโจก่อนจะเอ่ยถามว่าโจโจถ้าเธอรู้จุดอ่อนของคู่ต่อสู้ เธอจะคิดว่าคู่ต่อสู้ของเธออายุน้อยแล้วจะไม่โจมตีเขาเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าล่ะ โจโจครุ่นคิดอยู่หนึ่งก่อนจะส่ายศีรษะอย่างแน่วแน่ไม่ค่ะ ศิษย์พี่ใหญ่เคยบอกเอาไว้ว่าการต่อสู้นั้นจะต้องโจมตีจุดอ่อนของศัตรูและฉวยโอกาสในตอนที่เขาเจ็บจัดการเขา ว่ากันว่าการต่อสู้นั้นหากเห็นจุดอ่อนของคู่ต่อสู้แล้วไม่โจมตีแสดงว่าคุณไม่ได้จริงจังในการต่อสู้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่คนซื่อสัตย์อย่างพวกเขาควรทำ เพียงแต่ เธอก้มมองลงไปมองที่ขาสั้นๆของตัวเองพลางพูดอย่างเจ็บใจว่าถ้าอย่างนั้นคุณปู่หนูควรจะทำอย่างไรดีคะขาของคุณพ่อยาวกว่าขาของลุงทั้งยังยาวกว่าของพี่ชายเหล่านี้เสียอีก คงจะไม่ให้เธอเอาไม้มาต่อขาหรอกนะ มันก็ไม่ได้ถือว่าหมดหนทางเสียทีเดียวชายชราลูบเคราของเขาพลางพูดด้วยรอยยิ้มว่าโจโจว่ากันว่าในบรรดาศิลปะการต่อสู้ที่มีอยู่มากมายบนโลกใบนี้มีเพียงความเร็วเท่านั้นที่ไม่สามารถหาทางยับยั้งได้แค่เธอมีความเร็วที่มากพอ เธอก็จะสามารถชดเชยข้อบกพร่องอื่นๆของตัวเองได้ทั้งหมด อย่างนั้นหรือ โจโจลูบคางอ้วนๆของเธอพลางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งดูเหมือนคำพูดนี้จะมีเหตุผล ถ้าพวกเขาเว้นระยะห่างในการต่อสู้กับเธอเธอก็แค่ใช้ความเร็วเพื่อเข้าประชิดตัวพวกเขาเพื่อไม่ให้พวกเขาเว้นระยะห่างได้ ทันใดนั้นในหัวของหนูน้อยก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาดวงตาของโจโจเบิกกว้างในทันทีคุณปู่หนูเข้าใจแล้วค่ะ ชายชรายิ้มก่อนจะหยิบกำไลสีทอง สองถึงสาม เส้นออกมาจากกระเป๋านี่ผูกมันเอาไว้ที่ข้อมือและข้อเท้าของเธอตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตอนที่ต่อสู้กับพวกเขาเธอต้องสวมมันเอาไว้ตลอดหากเห็นปัญหาตรงไหนฉันจะคอยชี้แนะเธออีกครั้ง ได้เลยค่ะโจโจรับมันมาโดยไม่ลังเลก่อนจะสวมมันอย่างรวดเร็วและแน่นหนาเธอมองไปยังกำไลสีทองบนข้อมือและข้อเท้าของตัวเองก่อนจะอดยิ้มออกมาไม่ได้ เธอชอบสิ่งของที่เป็นสีทองอยู่แล้ว เมื่อสวมมันแล้วหนูน้อยก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที ถึงอย่างไรขิงก็ยังคงมีรสเผ็ดร้อนเสมอพ่อของเธอจะต้องคิดไม่ถึงแน่ๆว่าเธอจะใช้วิธีนี้ในการฝึกฝน ในห้องนอนณเวลานี้ เย่หลิงเฟิงขมวดคิ้วแน่นขณะมองไปยังเตียงที่ว่างเปล่า เหวินจิ้งเองก็ยื่นศีรษะเข้ามาดูด้วยเช่นกันก่อนจะถามอย่างแปลกใจว่าลูกพี่โจโจไปไหนหรือคะ เย่หลิงเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่สายตาของเขาจะมองไปยังสุสานและพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรรอให้เธอหิวเดี๋ยวก็กลับมาเองแหละ หนูน้อยมีคนคอยสนับสนุนเยอะไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนก็มักจะมีคนคอยสนับสนุนเธออยู่เสมอ แต่น่าเสียดายที่ครั้งนี้เขาได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าจะไม่มีทางยอมปล่อยให้เธอผ่านไปได้อย่างง่ายดายแน่ ฮ่าฮ่า